ค่ะวันนี้ไม่มีมะม่วง ไม่มีมะม่วงน้ำปลาหวานกะปิหวาน ใช้พริกเกลือแทน อะไรๆก็แก้ขัดก่อน อากาศก็ขมุกขมัว คนก็ ไปด้วยไม่ได้ แก้ขัดไปก่อน ครึ้มทั้งวันเลยเนี่ย ตากผ้าไว้ก็ยังไม่ได้ตากของเก่าเพิ่งแห้งหมด เก็บเข้าเก็บออกทุกวันเลยวันละแป๊บ วันสามสี่รอบ ต้องการให้มันแห้งจริงๆเนี่ย มันก็เป็นลมเย็นๆพัดผ่าน แดดแทบจะไม่มีเลย วานนี้ซื้อมาถุงหนึ่ง ตอนนี้ร้านที่มีกะปิมันอยู่อีก อีกทางเลยอะไปไกลแล้วเข้าไปไม่ไหวแล้วเขาอยากกลับบ้านนั่งนานก็ไม่ได้นอนนานก็ไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้โอ้ นี่เราก็ ใช้อย่างนี้ไปก่อน นะคะ ไม่มีอะไรมากเกลือสักช้อนหนึ่ง สักช้อน น้ำตาลสามช้อนหนึ่ง สอง สามอีกสักหน่อยหนึ่ง สามช้อนกว่าๆ พริกนี่อย่างเผ็ดเลยนะคะเนี่ย เอาช้อนกับไม่เต็มไม่พูนดี พอแก้ขัด <laughs> อะไรก็แก้ขัด เดี๋ยวมันพอมันมีน้ำเปียกๆหน่อยหนึ่งเวลาเราจิ้มมันนะ มันก็จะ เข้ากันหน่อย ตอนนี้ยังแห้งๆอยู่ นะคะ ได้ไหม ได้ไหม อืม อร่อยมากๆ ต้องเพิ่มเค็มนิดนึง นี่พอ เรียบร้อยค่ะ ฟื้นไข้เนาะกินอะไรก็ไม่ค่อยได้ กินอะไรก็ไม่อร่อย ต้องกินเปรี้ยวๆลองอีกสักรอบนึงสิ อร่อยจริงๆอืมได้เลยค่ะ